สวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่กับเตยนะคะ วันนี้เนี่ยเตยจะมาแนะนำวิธีการล้างหน้าแบบล้ำๆเลยทุกคนด้วยเจ้าตัวนี้เลยค่ะ เครื่อง lumispa iO ที่เขาจะจับคู่กับตัวแอปพลิเคชัน Vera ของ nuskin ค่ะ หลายคนอาจจะสงสัยใช่ไหมคะว่า เอ๊ะตัว lumispa iO เนี่ยมันคืออะไรนะคะ จะบอกเลยว่าน้องเนี่ยเป็นเครื่องทำความสะอาดผิวหน้าแบบอัจฉริยะค่ะ เพราะว่าเขาเนี่ยมาพร้อมกับเทคโนโลยี Micro Pulse Oscillation เอกสิทธิ์เฉพาะของ nuskin เลยค่ะ และยังไม่พอนะ เขามาพร้อมกับ IoT เทคโนโลยีด้วย ที่จะสามารถจับคู่แล้วก็เชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน Vera นะคะ ด้วยระบบบลูทูธอีกด้วย เรียกได้ว่าน้องเนี่ยเป็นผู้ช่วยอัจฉริยะที่คอยให้คำแนะนำเราในเรื่องการทำความสะอาดผิวหน้าด้วย เทคโนโลยีสุดล้ำที่มาพร้อมกับผลิตภัณฑ์อันทรงพลังที่ช่วยให้เราออกแบบการดูแลผิวหน้าในแบบของเราเอง ไม่ว่าจะเน้นจุดไหนหรือใช้เวลาเท่าไหร่ ก็ง่ายนิดเดียว ไม่ใช่แค่นี้ แต่เรายังสามารถสนุกไปกับการถ่ายรูปเซลฟี่ เพื่อติดตามผลลัพธ์ของผิวเราได้แบบทั้ง before แล้วก็ after อีกด้วย และการเชื่อมต่อ lumispa iO นะคะ กับแอปพลิเคชัน Vera เนี่ยก็ง่ายมากๆนะคะ ขั้นตอนแรกเลยสิ่งสำคัญที่สุดคือเราต้องโหลดแอปพลิเคชัน Vera ของ nuskin มาก่อนนะคะ หลังจากเราโหลดแอปพลิเคชัน Vera แล้วนะคะ เราก็มาที่ตัวของ lumispa iO ค่ะ โดยการไปที่ปุ่มเปิดปิดนะคะ กดแบบ double click นะคะ 2 ครั้งกึกกึกเพียงเท่านี้ค่ะ Bluetooth เขาเนี่ยก็จะทำการเชื่อมต่อกับแอป และสามารถทำตามขั้นตอนได้ตามที่แอปพลิเคชันบอกได้เลยค่ะ เมื่อเชื่อมต่อแล้ว เราจะเจอรูปแบบการทำความสะอาดแบบมาตรฐาน 1 รูปแบบ และเรายังสามารถออกแบบเองได้อีก 3 รูปแบบเลย เขายังสามารถบันทึกประวัติการทำความสะอาดผิวหน้า และมีรางวัลพิชิตเป้าหมายอีกด้วย อีกทั้งน้องเนี่ยยังมีเซ็นเซอร์อัจฉริยะ ที่จะช่วยวัดแรงกดและการเคลื่อนไหว เพื่อไม่ให้ทำร้ายผิวหน้า ที่สำคัญตัวหัวซิลิโคนน้องเขานุ่มมากทุกคน เลยจะไม่ทำร้าย microbiome บนผิวหน้าของเรา และถ้าจะให้พูดถึงข้อดีนะคะของการใช้ lumispa iO นะคะโหเขามีข้อดีเยอะมากๆนะคะ เขาทำให้ผิวของเรานะคะ นุ่มนวลเรียบเนียน เปล่งปลั่ง ผิวกระจ่างใส ผิวสะอาด รูขุมขนกระชับนะคะ แล้วก็ผิวเนี่ยยังดูกระชับมากยิ่งขึ้นอีกด้วย เมื่อใช้คู่กับแอป Vera ที่มีการเก็บประวัติเอาไว้ติดตามพัฒนาการของผิวให้ดียิ่งขึ้น และสำหรับเพื่อนๆนะคะ หรือว่าใครก็ตามที่กำลังมองหาเครื่องทำความสะอาดผิวหน้าอยู่นะคะ เตยขอแนะนำตัวนี้เลยตัว lumispa iO นะคะ ที่สนุกกับการออกแบบการดูแลผิวหน้าของตัวเอง ที่ทั้งตรงจุดแล้วก็ตรงใจค่ะ